มาอีกแล้วแมสซี่ฟอร์ดมาอีกแล้ว มาครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชม แมสซี่ฟอร์ดโกแขกนะครับ ดันดินถมร่องน้ำตรงนี้หน่อยครับ พอดีน้ำมัน กัดเซาะลงมาแล้วเป็นร่องนะครับก็เลยจะถมครับเพื่อจะเตรียมดินไว้ปลูกอ้อยตอน กลางเดือนตุลาคม อ่า เดี๋ยวมาดูพละกำลังของแมสซี่ฟอร์ด นะครับผม อ่ะ คันนี้ได้ทำการ อัพเครื่องเป็นเทอร์โบแล้วนะครับผม ข้างในเป็นเทอร์โบหมดแล้วนะครับแล้วข้างนอกก็ใส่เทอร์โบของพี่เล็กโมดิฟายนะครับผม ก็ ถามว่าแรงไหมโอ้แรงขึ้นเยอะเลยเหมือนรถคนละคันเลยครับผม ดูแรงไม่แรง รถไม่ไปอ่ะแต่ล้อไม่หยุดอ่ะ ไม่ได้ถมเยอะครับผมดันดินใกล้ๆประมาณ สี่ห้า เมตร สุดยอด เนี่ยครับเห็นสวยๆอย่างนี้ ทีหนึ่งนะครับผม <laughs> รุ่นแรกเลยนะเนี่ยของ Ford เนี่ย ห้าพัน เครื่องหกแปดนะครับแต่ว่าอัพเป็น หกพันหกแล้วนะครับเป็นเครื่องเจ็ดเจ็ดแล้ว ไส้ในเป็นเทอร์โบหมด แล้วก็ใส่เทอร์โบของพี่เล็กโมดิฟายนะครับ รุ่น เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะฮะเฉพาะไส้ในนะครับ โครงหน้าโครงหลัง เปลี่ยน เพื่อความแรง เป็นยังไงครับ สุดจัด บอกเลยว่าของแท้ สุดจริงเรื่องเทอร์โบต้องเล็กโมดิฟาย เสียงยังโหเสียงยังลั่น ไม่วีดเยอะครับเอาวีดน้อยๆแต่ก็วีดอยู่ ยังคงความรั่นเป็นฟอร์ด อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความแรง หอนดีจัดเลยรถโกแขกเนี่ย น่าจะ ใกล้จะพอแล้วล่ะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ